เธอวันนี้ฉันก็พาเธอมาที่ศาลเจ้านัมบะนะจ๊ะเธอมาพบกับความสงบนะจ๊ะศาลเจ้าแห่งนี้นะจ๊ะตั้งอยู่ย่านชินไซบาชินะจ๊ะเธอที่เมืองโอซาก้าเธอบอกเลยนะคะว่าที่นี่นะคะพอเข้ามาปั๊บก็จะมีความเงียบสงบทันทีเลยเธอซึ่งแปลกมากศาลเจ้านี้ตั้งมานะคะสร้างมา หนึ่งพันหกร้อย ปีแล้วเธอแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะเธอพอเข้ามาปั๊บเนี่ยคือความสงบอ่ะมันหนีความวุ่นวายเข้ามาได้เลยทันทีและที่สำคัญคือมีต้นการบูรจ้ะเธอเขาบอกว่าต้นการบูรต้นต้นนี้นะจ๊ะเธอเป็นต้นไม้แห่งเทพเจ้าซึ่งมีอายุกว่าสี่ร้อยปีแล้วเธอจะช่วยคุ้มครองผู้ที่มาสักการะนะคะเธอทำให้แบบว่ามีโชคมีลาภและเธอดูนี่สิเธอศาลเจ้านี่คืออยู่กลางเมืองเลยจ้ะเธอสงบมากเธอบอกเลยนะจ๊ะว่าแบบว่าเธอเข้ามาแล้วฉันแบบว่าสบายใจมากวันนี้ก็เลยอยากจะเอาแบบว่าบุญมาฝากนะมาฝากให้ทุกคนนะจ๊ะให้ทุกคนมีแต่ความสงบมีความสงบมีความโชคดีนะจ๊ะมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญคือขอให้ปีนี้และปีต่อๆไปขอทุกคนมีความสุขนะจ๊ะเธอวันนี้ฉันก็มาไหว้พระแล้วก็มาไหว้ศาลเจ้าที่นี่นะคะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะเธอดูสิเธอที่นี่สงบเงียบมากเลยและอยู่กลางเมืองนะจ๊ะบอกเลยนะจ๊ะว่าเธอเข้ามาแล้วแปลกมากเลยมีความเงียบเงียบแบบว่าเงียบจริงๆคือเราเหมือนตัดออกจากโลกภายนอกเลยและนี่ก็คือเหรียญนะจ๊ะเขาบอกว่าต้องใช้เหรียญมีรูนะจ๊ะมาหยอดทำแบบว่ามาหยอดทำบุญนะจ๊ะเธอแล้วเราก็จะได้แบบว่าเออได้ความโชคดีกลับไปนะจ๊ะเธอทุกคนนะคะแล้วก็นี่ก็คือวิธีการสักการะของแบบว่าชาวญี่ปุ่นนะจ๊ะดิฉันก็เขาจะมีแบบว่ามีเออเหมือนคล้ายๆแบบเป็นแบบวิธีบอกว่าให้ทำยังไงเราก็ทำตามเขานะเธอนี่ค่ะเธอแต่อะไรก็ตามทุกอย่างนะฉันขอบอกเลยว่าความสุขอยู่ที่ใจฉันขอแบบว่ามอบความสุขนี้ให้กับตัวเองกับคนรอบข้างและกับทุกๆคนและขอให้ทุกคนมีความสุขใครที่ดูคลิปนี้นะจ๊ะขอให้โชคดีนะคะแล้วก็มีความสงบความสุขตลอดไปเลยนะคะเออมาแล้วก็ชื่นใจจังเลยเธอบอกเลยนะคะว่าศาลเจ้านี้แบบว่าแฮปปี้มากเลยอะเธอด้านในนี่คือสงบมากเธอดูสิไม่เชื่อว่าอยู่กลางเมืองอะเธออันนี้คือแบบว่าสวยจริงๆและความแบบว่าเรียบง่ายของศาลเจ้านี้ทำให้แบบว่านั่งได้เป็นแบบว่านานเป็นชั่วโมงเลยเธออากาศก็ดีดีเธอและนี่อ่ะสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าจะต้องเดินมาเนี่ยมีศาลเจ้าเล็กอยู่จ้ะเธอฉันก็มานี่ค่ะทำบุญเหมือนเดิมนะจ๊ะก็คือเขาบอกว่าให้ใช้เหรียญแบบว่ามีรูนะคะมาทำบุญแล้วก็จะโชคดีนะจ๊ะเธออ่ะบอกเลยเธอขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะจ๊ะเธอใครที่ดูคลิปนี้นะคะโชคดีค่ะบ๊ายบายเธอ